เนื่องจากว่านะครับตอนนี้ฝนตกเนาะอาจจะถ้ามีเสียงเข้าไปบ้างก็ต้องขอโทษก่อนนะเบื้องต้นเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมันประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หกจุดห้า ปี ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างถือว่าผมบอกไว้ก่อนล่วงหน้าไปเลยนะตัวละครก่อนหนึ่งตัวละครที่จะมาคิดว่าเป็นใครคิซารุครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนถ้าเล่นเกมนี้มานานแบบเป็นปีสองปีน่าจะคาดการณ์กันได้เหมือนตอนที่แชงค์มาเหมือนตอนคิดรอมาเหมือนที่กะมามันค่อนข้างที่จะชัดอยู่ว่าเป็นตัวอะไรดังนั้นตัวนี้ผมมองว่าคิซารุครับแล้วคุณเห็นแสงที่พื้นข้างหลังไหมตอนนี้เห็นแสงใช่ไหมอืมนั่นแหละผมว่าไม่เล่าหรอกรอบนี้ยังไงก็คิซารุครับซึ่งตัวที่สี่ผมก็เดามาเสมอว่าคิซารุครับแต่ที่เราไม่รู้จริงๆเลยเนี่ยคือตัวที่ห้ากับหก ต่างหากนั่นเองนะครับอ่ะจบในส่วนนี้แล้วอันดับต่อมาถ้ามาสีอะไรและเดี๋ยวจะคุยต่อว่ามาเมื่อไหร่ด้วยนะมาสีอะไรโอเคคุยนะตรงนี้ก่อนเป็นประเด็นหลักเลยเนื่องจากว่าตัวละครณปัจจุบันเมตาของมันก็คือเขียว ใช่ไหมเขียวนะกับดำโอเคนะสองสีนะอ่ะอันดับต่อมาครับต้องแดงส่วนตัวเชื่อว่าแดงเพราะอะไรเมตาแดงวิ่งไม่มีเลยย้ำไม่มีเลยมันต้องมาสักตัวและคิซารุ ถ้าหากมาก็อาจจะเป็นในมันมันจะไม่เหมือนไอโบเพราะไอโบเนี่ยมันเป็นวิ่งที่วิ่งจริงๆไปแล้ววิ่งจริงๆยกตัวอย่างอีกเดี๋ยวเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีในส่วนของตัวละครคิงเนี่ยวิ่งจริงๆสีแดงเห็นไหมอ่าแล้วมันก็นั่นแหละตามสถานภาพหลังคิงตัวนี้เสร็จอันดับต่อมาคือโรเจอร์ นี่คือวิ่งจริงๆชัดนะอ่ะแล้วก็เป็นบูโน่เคลียร์นะเป็นบูโน่เสร็จปุ๊บแล้วก็มาในส่วนของไอโบถ้าผมเรียงไทม์ไลน์ไม่พลาดนะ นี่คือวิ่งจริงๆเข้าใจยังอ่าอยากให้เข้าใจถึงคำว่าวิ่งจริงๆก่อนซึ่งพอมันมาแล้วเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่หนึ่งปีเท่ากับว่าถ้าหากใครมีไอโบดังนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ได้ถึงหนึ่งปียกเว้นรอบครึ่งปีจะมีสายโล่มานั่นเองส่วนใหญ่สายโล่มาปุ๊บมันจะเล่นลำบากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนมาก เท่ากับว่าไอโบอาจจะเล่นไม่ได้ต่อส่วนใหญ่ตามสถิติจะเป็นแบบนั้นเคลียร์ยังยกเว้นสายโล่ที่เราคุยนะตอนนี้มันไม่เหมือนน้องงูคือเหมือนคู่ซันอยู่เป็นทงทงไปเหมือนไคโดโล่ทงทงไปหมายความว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะไอโบก็จะเล่นได้ต่อยกเว้นว่าเจอสายโล่ที่แม่งวาร์ปได้อันนี้มึงซวย แต่ทีนี้ถ้าถามว่าคิสรุเป็นโล่แล้ววาร์ปได้ไหมก็ได้อีกถ้าจะเอาอย่างนั้นนะมันก็มาได้เท่ากับว่ารอลุ้นแล้วกันโอเคนะโอเคนะผมว่ามาเป็นสีแดงแต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นวิ่งไม่ใช่โล่ครับไอโบก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ต่อนั่นเองแต่แดงแน่ๆโอเคเพราะเมตาแดงมันต้องมาแล้วเนื่องจาก สีน้ำเงิน ตามด้วยเขียวเห็นป่ะเขียวตบน้ำเงินชัดเจนนะและอันดับต่อมาคือเขียวต้องโดนแดงตบมันเป็นตาม step ปกติอันนี้ไม่มีอะไรต้องซีเรียสซึ่งรอบนี้สีแดงมาแน่นอนสักหนึ่งตัวที่เป็น meta แต่ส่วนตัวเชื่อว่าสองแดงสองขาวหนึ่งส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นนะโอเคจบในส่วนของสีละคิซารุจบแล้วนะต่อมาครับมาเมื่อไหร่น่าจะมาในส่วนของหลังตู้โรเจอร์ออกครับก็คือโรเจอร์มันออกวันที่สิบเจ็ดเกมไลฟ์สิบหกใช่ไหมสิบเจ็ดเที่ยงเข้าเลยคาดว่าเป็นแบบนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเกมมันจะมาในเร็วๆนี้แล้วนั่นเองนะครับก็คือวันอังคารหน้ามันจะเข้าแล้วนะที่คุยต่ออีกมีอะไรผมขอย้ำเตือนนะตรงนี้เลยหากใครจะสุ่ม Day one มาปุ๊บวันแรกสิบเจ็ดกูสุ่มแม่งยัดก่อนเลยใจเย็นๆก่อนวัยรุ่นคือผมต้องคุยก่อนเนื่องจากว่าคุณเห็นบัตรดำตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นตัวละครล็อตลุจิตอยู่หมายความว่าหากคุณสุ่มแล้วคุณไม่มี สี่พัน เพชรผมจะบอกว่าคิดดีๆนะมึงหรือบางคนไม่ต้องห่วงเพชรหรอกแต่ลุจิมีอยู่แล้วย้ำมีอยู่แล้วหมายความว่าถ้าคุณสุ่มตู้นี้คุณจะเสียผลประโยชน์โดยทันทีเพราะตู้ลุจิมันจะออกประมาณวันที่ยี่สิบหกนี้แล้วจะออกแล้วนะแล้วไอ้ตู้คิซารุเนี่ยแม่งจะอยู่ถึงกลางเดือนหน้าเท่ากับว่าคุณไปสุ่มหลังตู้บัตรดำมายี่สิบหกเนี่ยเปลี่ยนอะเออคุณสุ่มตอนนั้นเอาก็ได้ยกเว้นบางคนเฮ้ยอยากได้รุจิอยู่เลยผมจะบอกว่าอ้าวโอเคถ้าคุณจะเอาผมบอกคุณเป็นทางเลือกนะหนึ่งวันที่ยี่สิบหกออกใช่ไหมยี่สิบห้ามันต้องประกาศว่าจะมีตัวอะไรเข้าสมมุติว่าถ้ายี่สิบห้าเกมไม่ประกาศว่าตัว Legend จะเข้ามีสิทธิ์สูงมากที่รอบหน้าจะเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ ครับแต่ถ้ามันประกาศว่า Legend เข้าโอเคคุณก็ตัดสินใจเอาเลยว่าคุณจะเอายังไงแค่นั้นเลยเอ้ยเอา Legend ตัวหน้าไหมแต่ก็ไปลุ้นเอาว่าจะเก่งไม่เก่งนะแต่ส่วนใหญ่ Legend มันจะไม่ค่อย meta เท่าไหร่เพราะคนมันจะไม่สุ่มกันเยอะนั่นเองอันเนี้ยเลยอยากให้เข้าใจนะส่วนที่สองเอ้ยแล้วถ้าเป็น อี เอ็กซ์ ล่ะสมมติตัวละครอะไรบ้างที่มีสิทธิ์จะมาหนึ่งแชงขาวสองเอ่อในส่วนของไอโบที่ผมมองนะมีสองตัวถ้ามาถ้า Legend มันไม่มานะอาจจะเหมือนตู้รุจินี่แหละแต่เปลี่ยนจากรุจิเนี่ยเป็นไอโบหรือแชงแทนโอเคป่ะนั่นแหละที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นจริงไอดีของคุณยังไม่มีโบหรือแชงคุณก็สุ่มคิซารุไปเลยแล้วคุณจะได้ไอตัวพวกนี้ไปด้วยอีกอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับอันนี้แค่บอกเผื่อไว้นะแต่ที่เหลือเราไม่ใช่ จี เอ็ม เว้ยเราไม่รู้แต่สิ่งที่รู้ได้คือรอวันที่ยี่สิบห้าถ้าหากเฮ้ยแม่งไม่มีประกาศไม่มีอะไรเลยว่ะสองทุ่มนะยี่สิบห้าสองทุ่มไม่มีประกาศอะไรเลยนะแล้วแต่เลยคุณจะเอารุจิหรือคุณจะเอาตัวหน้าคุณเลือกเอาเลยแต่ต้องลุ้นนะว่าเป็นตัวอะไรโอเคโอเคอันนี้ผมแค่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแนวนี้นั่นเองเคลียร์นะอ่ะผมบอกครบไปแล้วนะครับโอเคอันดับต่อมาที่เราจะคุยต่อคืออะไรอันนี้อย่างสุดท้ายแล้วก่อนจบคลิปเนื่องจากว่า ที่ผมลุ้นจริงๆคือตัวห้ากับหก ย้ำห้ากับหกหากใครตามผมและเพชรมีเท่าผมผมย้ำอีกหนึ่งทีนะใครมีเพชรเท่าผมคือ สองพันสามร้อย ไปแล้วอ่ะ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ย ตัวที่หกรอคุณอยู่ซึ่งคุณจะต้องใช้เพชรเปิดสอง อ่า สองร้อยห้าสิบเพชรในส่วนของตู้สิบเดือนแปดอันนั้นคือส่วนแรกที่ต้องกักไว้นะส่วนที่สองคือเพชรตรงเนี้ย สี่พัน แน่ๆผมการันตีให้ด้วยใครเพชรมากกว่าตอนเนี้ย สองพัน สี่พัน เพชรได้แน่ๆและเราจะทำตามสูตรหลายเด้งตามนี้เลยเหมือนตู้รุจิที่ต้นเดือนมาไคโดมาปึ้งกูเล่นแม่งก่อนเลยหรือถ้าไม่รีบ ย้ำถ้าไม่รีบคนที่ไม่รีบจะได้ผลประโยชน์ที่สุดครับเพราะคุณจะเห็นเลยอ๋อ หลังเอ่อไคโดไปเอ้ยแม่งโรเจอร์มาเอ้ยแต่คุซันแม่งยังอยู่นะเอ้ยในตู้คุซันแม่งมีนิกะอีก เห็นไหมถามว่าไอ้ตู้เนี้ยทั้งหมดอะถามว่าตู้ไหนคุ้มที่สุด ถ้าผมต่อในมุมของผมนะตู้นิกะ ผมก็แค่รอไอ้ตัวหลังๆอ่ะหลังครึ่งหลังอ่ะเออที่แม่งจะหมดอ่ะครึ่งหลังอ่ะ ผมก็ค่อยดูตรงนั้นก่อนเอ้ยถ้าครึ่งหลังชิบหายแม่งนิกะมางี้สุ่มไปก่อนก็ได้แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันต้องเติมเงินผมจะบอกว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งคุณลองดูกันดีๆนะสังเกตดีๆนะคุณลองดูนะปกติสมัยนี้เกมมันจะเอาตัวละครมีเศษมาให้โดยแบบนี้เลย เกมจะทำแบบนี้ให้คุณเสมอครับหมายความว่ารอบนี้หากใครไม่เร่งรีบมากนิกะสุ่มไปเลยหกร้อยเพชร คุณเชื่อไหมรอบหน้าคุณอาจจะสุ่มแค่สองร้อยหรือสี่ร้อยเพชรคุณได้ตัวละเพราะไอ้ตรงนี้มันล่อไปสี่ร้อยแล้วไงหากไม่รีบเฮ้ยสูตรนั้นก็ได้นะแต่ปกติจะต้องเติมเงินใช่ป่ะหรือกับบางคนแม่งต้อง สามพัน กว่าเพชรอะเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะเว้ยจริงเห็นนะมันก็ได้แล้วนะก็แค่รออีกรอบนึงที่มันจะรีรันหรือว่าปีหน้าแต่มันเรียกว่าการันตีได้เลยโดยที่คุณได้นิกะการันตีโดยแบบแปดร้อยเพชรพันเพชรแต่คนอื่นเขาสุ่มกัน สามพัน กว่าเพชรไงมึงนี่มันก็ถูกมากนะแถมไม่ได้เสียเงินสักบาทเห็นไหมเห็นไหมมันมีสูตรนี้ด้วยนะหรืออ่ะรอบรุจิเฮ้ยรอบนี้สุ่มแม่งเลยสิบห้าเนี่ยนะมันได้เศษอยู่แล้วไงเพื่อนๆเข้าใจว่าเออสุ่มแค่เอาเศษของมันอ่ะอาจอาจอาจจะแบบ เฮ้ยเอาแม่งก่อนสามร้อยเศษแล้วกันเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยหรือว่าคือหลังๆมาตู้อ่ะมันมีเศษอย่างเงี้ยให้คุณเสมอผมเลยอยากให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ยรอบนี้สุ่มก่อนกึ่งหนึ่งก็ได้สามร้อยเศษสองร้อยห้าสิบเศษเงี้ยสองร้อยเศษเงี้ยนะนะแบบคะๆกันอ่ะเออแล้วเดี๋ยวปีหน้าคุณก็ได้ผมเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้ว่าเฮ้ยแผนการสุ่มแบบเนี้ยมันก็มีด้วยนะแล้วถ้าใครแบบมีเพชร สี่พัน เนี่ยโคตรคุ้มเลยนะมันได้หลายเด้งเลยนะนี่ยังไม่รวมกับตู้รอได้วูดสามทำเอ่อทำซับหรืออะไรเงี้ยมันมีอีกเยอะครับเดี๋ยวมันจะมาอีกนั่นเองเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้ว่าเฮ้ยถ้าคุณจะสุ่ม day one อ่ะดีไม่ดีตัดสินใจเอาละกันแต่ถามผมเนี่ยผมรอสุ่มตัวที่ห้ากับหกและเพชร สี่พัน เท่านั้นถึงสุ่มถ้าไม่ใช่ก็ไม่สุ่มเลยแต่ตอนนี้ก็ค่อยดูว่าจะสุ่มตัวห้าหรือตัวหกก็แค่นั้นเองแล้วถามว่าตัวห้าเป็นอะไรหกเป็นอะไรเนี่ย ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิม คุมะนิกะแซเทิร์นแต่มันมีโผล่แค่สามตัวอ่ะมีหนวดมีหนวดดำด้วย คุมะหนวดดำแซเทิร์นนิกะถามว่าไอ้สามตัวหลังก็คือปัญหาผมเชื่อว่ามันมาตัวท้ายสุดปิดท้ายเลย ไอ้คูมะเนี่ยน่าจะมาตัวแรกแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สามตัวที่พูดอ่ะมันเป็น อี เอ็กซ์ ได้ทั้งหมดและแม่ง meta ทั้งหมดถูกป่ะเออมันก็เลยต้องดูว่าตัวอะไรแม่งจะเอาตัวไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วกันก็สรุปคลิปนี้เป็นประมาณนี้นะย้ำหากใครจะสุ่ม Day one คำนวณดีๆเพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเอารุจิไหม หรือเอา Legend รอบหน้า หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ Legend วันวันที่ยี่สิบห้า สองทุ่มเดี๋ยวคุณก็รู้อ่ะพอถ้าไม่มีอะไรประกาศเลยก็เป็น อี เอ็กซ์ สักตัวอาจจะเป็น อี เอ็กซ์ ที่มันการันตีอยู่สัก สองพันห้าร้อย โดยเฉลี่ยยามาโตะหมัดไหมอะไรอะไรเงี้ยก็นั่นแหละเออที่เหลือก็เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมกันแล้วกันนะวันที่สิบหกนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกหนึ่งทีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นยังไงน่าเล่นไหม skill เก่งไหมแต่บอกก่อน meta แน่นอน <laughs> ที่เหลือก็รอดูพร้อมกันเด้อ